เอาละครับก็กลับกันมาอยู่เช่นเคยเนาะกับ map Anime Vanguards map ที่น้องๆทุกคนรักนั่นเองนะครับ แต่รักหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมาสองวันเนาะ พี่ก็จะมาจัด tier list แล้วกันเป็น tier list ของ ตัวละครในอัปเดตสองนะครับ ซึ่งการจัด tier list ของพี่เนี่ยพี่จะแบ่งเป็นตัว meta เป็นตัว S A B Support เวอร์ไลน์เนาะแล้วก็ตัวที่พี่ไม่เคยเล่น แต่ก่อนที่พี่จะจัดเนี่ยพี่จะแจ้งอย่างนี้ก่อนเนาะว่า ตัวที่พี่เอามาจัดอ่ะมันเป็นตัวละครที่พี่เคยเล่น เนาะ เพราะงั้นตัวไหนที่พี่ไม่เคยเล่นเนี่ย พี่จะไม่ไม่เอามาจัดใน tier list นะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของพี่เนาะ น้องๆไม่จำเป็นต้องเชื่อพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แต่ พูดเยอะเนาะ พี่ก็จัดเลยแล้วกัน ว่าต่อไปแล้วพี่ไม่ไม่อยากจัดไม่อยากทำคลิปให้มันเกินสิบนาทีเพราะน้องๆแต่ละคนน่าจะไม่ชอบคลิปที่มันยาวๆกัน ชอบคลิปที่มันแบบรวบรัดตัดตอนใช่ไหม อ่ะ งั้นก็เริ่มกันเลยตัว meta เลย พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่น มาตัวแรกชาแฮอิน ชาแฮอินตอนนี้พี่ให้เป็นเอ่อระดับ A เนาะ อืมด้วยความที่ว่ามันมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาแล้วเพราะงั้นชาแฮอินพี่ก็เลยให้ A นารูโตะก็ พี่ให้ B แล้วกัน เพราะว่า มือมือมือเก่าหรือมือใหม่เนี่ยพี่ก็ไม่แนะนำให้เล่นแล้วเนาะแต่ มือมือเก่าเนี่ยคงไม่เล่นอยู่แล้วแหละแต่มือใหม่ก็ถ้าคิดว่าได้มาก็อาจจะเล่นใช่ไหมงั้นพี่ให้เป็นให้เป็น B เพราะ เพราะเป็นตัวละครเก่าแล้วเนาะ ซาสึเกะก็เหมือนกัน B นะครับ ต่อไป ตัวคิซารุระดับ Legend อืมพี่ให้เป็น S งงไหมทำไมไม่ถึงให้เป็น S เพราะว่า ตัวผู้เล่นใหม่เนี่ย หรือผู้เล่นเก่าอ่ะอย่างพี่พี่ก็ใช้อยู่ตัวคิซารุนะ อืมพี่ใช้ในการลง Legend หรือวางเป็นตัวต้นเกมอ่ะ โดยเฉพาะเอ่อมือใหม่เนี่ยพี่แนะนำให้หาเนาะเพราะคิซารุมันก็เป็นตัวแบบ ใช้คำว่าแบกแบกได้ ในแทบจะทุกด่านแล้วกันนะครับเป็นตัวต้นเกมเนาะ อืมประหยัดเงินด้วยใช้เงินในการวางเจ็ดร้อยห้าสิบ พี่ก็เลยให้ S ส่วนต่อไปปาเบจิต้า S เหมือนกัน มือใหม่เล่นได้มือเก่าก็เล่นได้ เนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นเอ่อ ตัวนี้พี่จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรเนาะถ้าใคร จำได้ก็บอกพี่แล้วกันเนาะอืมแต่พี่ให้เป็นตัว support สำหรับตัว epic ตัวนี้ นะครับ ถามว่าเป็นตัว support ที่มันมันเก่งยังไงก็คือมันเป็นตัว slow นั่นเองครับ ตี slow เนาะ ต่อไปเป็นโอบิ โอบิโตะไหมถ้าพี่อ่านชื่อ ผิดก็ขออภัยนะครับให้ B เลยอืม ต่อไปซองจินอู พี่ให้เป็นระดับ A แล้วกันครับ อืม แต่ว่า ถ้าเป็นความสามารถจริงๆอ่ะต้องเล่นคู่กับตัวอีกิฟนะ อิงกิตมั้งถ้าพี่อ่านผิดอ่ะอ่านผิดอ่านถูกแหละ อืมถึงจะดึงประสิทธิภาพของซองจินอูออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเล่นคู่กันเนาะ แต่เบื้องต้นอ่ะพี่ก็ให้เป็น A แล้วกัน ต่อไปสปีดวากอนตัว support ครับ ทาคาโดระก็ตัว support ครับสองตัวนี้เป็นตัวปั๊มเงินเนาะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นก็พี่แนะนำให้หาสองตัวนี้ นะครับ แล้วก็ต่อไปฮารุกาลิน ฮารุกาลินเนี่ยเป็น support เหมือนกันเป็นตัว support เพิ่ม damage เนาะแต่ว่า ถ้าคนที่เล่นแรกๆอ่ะน่าจะมีนะครับน่าจะมีกันแทบทุกคนแล้วแหละแต่ถ้าเป็นมือใหม่ตอนนี้ตัวฮารุกาลินนี่หาไม่ได้แล้วเนาะ อืม ต่อไปอโลคาดอโลคาดพี่ให้เป็น meta เนาะเพราะมันเป็นตัว secret นั่นเอง นะครับ meta ตัดเลือด ต่อไปเป็นตัวอิงกิตพระเอกของเรานั่นเอง ตัวนี้พี่ก็ใช้อยู่นะพี่ให้เป็นเหนืออโลคาดแล้วกัน อืมเพราะมันตีเป็น Full เอ โอ อี เนาะ ต่อไปตัว เอ่ออาคาสะเนี่ยพี่ให้เป็น B เลย อืมตัดไปเลยตัว B อ่ะ ต่อไป เทนเงิน พี่ให้เป็น S ครับ S ลองลองจากเบจิต้านะ อืมแต่แต่บางคนก็อาจจะขัดใจหน่อยแหละเอ้ยพี่ทำไมถึงให้เทนเงินมัน อยู่หลังเบจิต้า อืม พี่จะบอกงี้ เบจิต้ามันแบกเราไปได้เยอะกว่านะครับเทนเงินเนี่ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่ออัพเป็น Full เอ โอ อี แต่ไม่ใช่ว่าก่อนที่มันจะ Full เอ โอ อี มันจะไม่เก่งนะมันเก่งเหมือนกัน นะครับแต่ปาเบเนี่ย พี่ให้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กว่าพี่ก็เลยให้เป็น เหนือกว่าเทนเงินไปนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวเรนโงคุเนี่ย ตอนนี้มือใหม่หาไม่ได้แล้วนะพี่แจ้งอย่างนี้ก่อนเนาะแต่ว่า จากความรู้สึกของพี่อ่ะพี่ไม่ค่อยได้จับเลย พี่ก็เลยให้มันอยู่ tier A หลังซองจินอูด้วย อืม พี่ให้เท่าๆกันแล้วกัน ต่อไปเป็นตัวซากุระเนี่ย ตัวบอสซัมเนี่ย พี่ให้เป็น support นะเพราะมันเป็นตัวล้างสถานะเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปเป็นตัว โจโซมั้งถ้าพี่อ่านชื่อไม่ผิดนะครับ เอ่อพี่ให้เป็น A แล้วกัน พี่ยังไม่ แต่ว่ามันมันก็อยู่ A ก้ำกึ่งกับ S นะ ที่พี่ให้ ต่อไปตัวโจโก โจโกพี่ให้เป็น S ครับ อืม ที่ให้เป็น S เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ตีติดสถานะเผาไหม้นั่นเอง แต่จริงๆอ่ะเรนโงคุมันก็ตีเผาไหม้แหละ แต่ แต่ไอตัวเนี้ย โจโกเนี่ย ชาโกโจโกเนี่ย มันเล่นง่ายกว่าเนาะ เป็นเล่นง่ายกว่า แล้วก็เป็นตัวใหม่กว่า พี่ก็เลยให้ S นะครับ ต่อไปเป็นตัวโทจิเนี่ย โทจิในความรู้สึกของพี่เนี่ย พี่ให้เหนืออโลคาร์ดนะ ณ ปัจจุบันนะครับ อืม เพราะว่ามันมีประโยชน์ในหลาย ๆ อย่างเนาะ ลง Legend Stage ของเรื่องเฟนเนี่ย แล้วก็ลงเวอร์ไลน์เนี่ย พี่ให้เป็น The Best เลย ต่อไป เป็นตัวโกโจ skill หยุดเวลานั่นเองนะครับ แต่พี่ก็ให้อยู่หลังโทจิเหมือนเดิมเนาะ อาจจะขัดใจบางคนเลยแหละ แต่อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่พี่ได้ลองเล่นเนาะ จากการลองเล่นจากการใช้งานนั่นเอง ตัวโกโจเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันมี skill หยุดเวลานะครับ แต่มันต้องอัพไปถึงขั้นน่าจะเก็บเก็บท้ายๆหน่อยแหละ แล้วก็เป็นตัวที่ตีช้า ถึงจะตีเป็น Full เอ โอ อี ก็ตามเนาะ ต่อไปซูคุนะเนี่ยพี่ไม่เคยเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะไม่เอามาจัดเนาะ แล้วก็ ต่อไปเป็นไอ้สามตัวจาก จากเรื่องโจโจ้นั่นเอง สามตัวเนี้ย พี่ให้อยู่ระดับ B หมดเลย อืม เพราะว่าก่อนกว่ามันจะดึงประสิทธิภาพของตัวละครออกมาได้ มันต้องใช้เวลาครับสำหรับสามตัวเนี้ย เพราะงั้นพี่ก็เลยให้อยู่ B ไปเลยแล้วกัน เพราะพี่ไม่ค่อยได้จับด้วยครับ แต่แต่เท่าที่พี่ลองดูอ่ะ พี่รู้สึกว่ามันไม่ work อ่ะ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า ถ้าเป็นความรู้สึกของพี่นะ อาจจะขัดใจคนอื่นหน่อยแหละ เอาต่อไปเป็นตัวเดียวโล พี่ไม่เคยเล่นเหมือนกัน กำลังหาอยู่ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่ว่าจะเปิดเปิดฟาร์มหาแล้วล่ะ แต่พี่ไม่เคยเล่น พี่ก็เลยไม่เอามาจัดนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นตัว ดีโอ ดีโอ เนี่ย พี่ให้เหนือโทจิแล้วกัน เพราะว่าเอ่อมันอัพถึงขั้นที่หกอะครับ มันก็มี skill หยุดเวลาแล้วอะ ซึ่งแล้วก็มันเป็นตัวใหม่กว่าโกโจด้วย แต่โกโจอ่ะมันต้องอัพอัพไปหลายขั้นไง แล้วใช้เงินในการอัพมากกว่า แต่ดีโอมันใช้เงินในการอัพน้อยกว่านะครับ พี่ก็เลยให้ตัวดีโออยู่ เหนือโกโจไปเลย เนาะ ต่อไปเป็นตัวจาก Battle Pass ไอตัวเนี้ยพี่เพิ่งได้มาพี่ก็เลยยังไม่เคยเล่นเนาะก็ผ่านไป แล้วก็ต่อไปเป็นตัวโอคารุน พี่ให้ B เนาะ เนี่ยไอสองตัวละครเนี่ย จากดันดาดันเนี่ยพี่ให้ B เลย เพราะพี่รู้สึกเฉยๆนั่นเองเนาะมีดีแค่เป็นตรงตัว Exclusive นะครับ โอคารุนก็เป็นแค่เหมือนตีเบิ้ลเฉยๆอะ เราก็สำหรับมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ย คงโดยเฉพาะมือเก่าเนี่ย ไม่น่าจะได้เอามาเล่นกัน พี่คิดว่าอย่างนั้นเนาะ ต่อไปเป็นตัวจูเลียส จูเลียสเนี่ยพี่ให้ เอ่อก้ำกึ่งระหว่าง ดีโอ แล้วกันเนาะสองตัวนี้ ถามว่ามันเก่งยังไง มันเก่งตรงเวลามันตีอ่ะ มันจะ แช่แข็งศัตรูเนาะ แล้วก็ มีประโยชน์ในการใช้หาตัวดีโอนั่นเองครับ อืมเพราะพี่ก็ใช้ตัวจูเลียสในการหาตัวดีโอมา เนาะ มีประโยชน์ครับ แล้วก็ถ้าพี่จำไม่ผิด ตอนที่พี่ live stream เห็นเห็นว่ามีน้องคนนึงบอกใช้ตัวจูเลียสมั้งในการลงทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ อืมเพราะงั้นน่าจะมีประโยชน์เนาะ อ๋อแล้วก็บอกบอกไว้อย่างนี้ก่อนเนาะว่า ตัวละครที่พี่เอามาจัด tier list เนี่ยพี่ไม่ได้เอามาจัด ในการลงทัวร์นาเมนต์เนาะเพราะพี่ไม่ใช่สายทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ เนาะต่อไปเป็นคุณยาย ไม่เคยเล่นครับ <laughs> นั่นเอง แล้วก็ไอตัวพีนี่ถ้าพี่อ่านไม่ผิดเนาะพีนี่ไม่เคยเล่นครับ โทโดก็ไม่เคยเล่นครับ อืม งั้นพี่ก็เลยไม่เอามาจัดเนาะตัดทิ้งไปได้เลย ต่อไปเป็นตัว เท พี ตัวนี้ ใครที่ยังไม่มีนะครับ พี่แนะนำให้รีบหานะ เพราะต่อไปมันเป็น limited แล้ว เนาะ แล้วก็ พี่ให้เป็นระดับ S นะครับ เพราะมันเป็นตัวจากเรื่องเฟสเนาะเป็นตัวละครใหม่ เอ่อ skill ของมันเนี่ย หลังกดใช้ skill ก็เพิ่ม damage น่าจะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พี่ก็เลยให้เป็นระดับ S นะครับ ต่อไป Lancer Lancer พี่ก็ให้เป็นระดับ S เหมือนกัน เหนือกว่าเทนเงินด้วย เพราะอะไร เพราะว่า มันใช้จบ World Line หรือ Tower ห้าสิบ ชั้นได้ครับ อืม พี่ถึงให้เหนือกว่าเทนเงินเนาะ ต่อไปเป็นตัวมีเดียเนี่ย มีเดียพี่ก็ ให้ B ครับ เพราะพี่ยังยังไม่เห็น ด่านไหนที่ดึงประสิทธิภาพของมันออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ก็เลยไม่ ไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวมันดีอะ เนาะ แต่ B เนี่ย พี่ให้อยู่อย่างนี้เลย นี่ หลังพวกนี้ เนี่ย ประมาณนี้ สำหรับตัวมีเดีย แล้วก็เมดูซ่า พี่ให้เป็น S ครับ อืม เป็น S เพราะเป็นตัว ตีติดเลือดไหล แล้วก็มีตัว skill กดในการแช่แข็ง ศัตรูหรือทำให้ศัตรูกลายเป็นหินนั่นเอง เนาะ งั้นพี่ให้เป็น ระดับ S เลย อยู่เหนือคิซารุนะครับ แล้วก็ตัวโจโกะพี่ก็ให้อยู่เหนือคิซารุเนาะ พี่ลืมเอาไปไว้ข้างหน้าเนาะขออภัย แล้วก็ตัวเซเบอร์ เซเบอร์เนี่ย พี่ให้อยู่ A นะ มันเล่นได้นะครับ แต่พี่ผิดหวังกับตัวเซเบอร์ตรง skill กดของตัวเซเบอร์ มัน damage น้อย แล้วก็ตอนที่พี่ทำคลิปรีวิวล่าสุด เหมือนจะยังมี bug อยู่มั้ง แต่ว่าพี่ไม่รู้นะว่า ทาง dev เขาแก้ skill ของมันหรือยังเนาะ แล้วก็ตัวอาร์เชอร์ อาร์เชอร์เนี่ย พี่ให้ A เนาะ skill กดมันดีนะครับ แล้วก็ต่อไปตัวสุดท้ายกิลกาเมส กิลกาเมสพี่ให้เป็น meta เหมือนกันครับ เอ่อ meta เหนือเหนือดีโอเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะถามว่าไอตัวอีกิตอ่ะทำไมพี่ถึงให้เป็นเป็นตัว meta อันดับหนึ่ง เพราะว่า พี่ใช้อยู่นั่นเองครับ อืมพี่พี่ไม่ได้อวยนะ แต่พี่ใช้ ใช้มันจบมาหลายด่านแล้วเหมือนกันนะครับ พี่พี่ถึงบอกให้มันเป็น meta อยู่เนาะ สำหรับตัวอีกิต ก็ อันนี้ก็จะเป็น tier list ของพี่ที่พี่ลองเองนะครับ ใครอยาก cap ไว้ดูก็ cap ได้ เนาะ ก็จบไปเนาะสำหรับการจัด tier list เบื้องต้น ต่อไปจะเป็น world line นั่นเองนะครับ ที่มีน้องเคยถามมาเนาะว่า เอ่อพี่ทำคลิปสอนได้ไหม ใช่ไหมครับ พี่ก็จะบอกในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะว่า เอ่อไม่ไม่สามารถสอนได้เนาะเพราะแต่ละด่านมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่พี่ จะแนะนำตัวที่พี่ใช้ลงจนถึงขั้นจนถึงด่านที่ห้าสิบได้เนาะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะส่วนตัวที่พี่ใช้เนี่ย อีกิทเลย ตัวแรก กิลกาเมส ตัวโทจิ โจโกะ แลนเซอร์ แล้วก็ตัวฟาร์มเงินสองตัว หลักๆก็ประมาณนี้ พี่ใช้จบจนถึงชั้นห้าสิบนะครับ นี่เลย ส่วนใครที่ เอ่อไม่มีตัวละคร แบบพี่เนี่ย ก็ลอง adapt ดูได้นะครับ แต่ท่าน น้องคนไหนที่มีตัวละครแบบพี่เนี่ย เอ่อพี่ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันผ่านเนาะ ผ่านแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ เพราะของพี่ใช้เซตนี้ก็ยังผ่านถึงขั้นห้าสิบได้นะครับ อืมหลักๆก็ประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนคืนไปก่อน <laughs> เดี๋ยวน้องๆจะ งงกันเนาะ อืม นี่ ก็จบไปประมาณนี้แหละครับการจัด tier list ของพี่ก็หลักๆก็มีแค่นี้ แล้วก็บอก อย่างที่พี่บอกไปเนาะนี่มันเป็นแค่ความรู้สึก ส่วนตัวเนาะที่พี่ได้ลองเล่นนะครับ ส่วนใครที่ อืมใครใครที่ อ่านอ่านมาดูคลิปพี่แล้วอาจจะขัดใจอันนี้พี่ก็ขออภัยเนาะเพราะว่านี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวอันนี้ย้ำให้แล้วนะ อืม ก็จบไปครับเอ่อสำหรับใครที่น้องๆคนไหนที่ชอบวิดีโอนี้เนาะก็กดไลค์ให้พี่ก็แล้วกันนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่ เข้ามาดูพี่ครั้งแรกหรือเข้ามาดูช่องพี่ครั้งแรกเนี่ยหรือใครที่เข้ามาดูประจำแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามให้พี่ด้วยเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคน เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับ